กรรมเล่าเรื่อง EP 8 เรื่องเดินทางกลับบ้าน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามหากผู้ฟังชอบเรื่องเล่าลี้ลับ ที่มีการสอดแทรกคติธรรม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 18 ปีที่แล้ว เป็นเรื่องเล่าสมัยที่เดินทางมาสอบสัมภาษณ์ เข้ามหาวิทยาลัยครั้งที่2ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้อยู่แถวสุขุมวิทค่ะ ตอนนั้นจริงๆแล้วก็เป็นนักศึกษาปีหนึ่งอยู่แล้วล่ะ ที่เรียนบริหารอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือ แต่ที่มาสอบเพราะเป็นการสอบครั้งที่2เพื่อลองเปลี่ยนสาขาในการเรียนดู สอบเสร็จก็รีบเดินทางไปยังหมอชิดเพื่อนั่งรถทัวร์กลับบ้านรอบ สองทุ่มครึ่ง ที่จองเอาไว้แล้วล่วงหน้า เพราะเนื่องจากว่าการเดินทางมาสอบครั้งนี้เนี่ยไม่ได้จองที่พักไว้ แล้วก็สอบสัมภาษณ์เสร็จก็จองตั๋วกลับบ้านเลยนะคะ พอถึงหมอชิดก็นั่งรอจนถึงเวลาคิวรถที่จองไว้มาถึง พอรอบรถที่เราจองไว้มาจอด ประตูด้านซ้ายมือของรถอะค่ะ ที่เปิดให้ผู้โดยสารขึ้นเนี่ย เราก็ยกสัมภาระซึ่งมีแค่เป้ใบเดียว เดินขึ้นประตูนั้น ลักษณะของที่นั่งในรถอะนะคะ ก็จะมีที่นั่งเป็นแถวยาวต่อลึกไป2แถว มีทางเดินอยู่ตรงกลาง โดยเรียงที่นั่งจากประตูตอนลึกเนี่ย ก็จะมีข้างละ7แถวนะคะ ซึ่งแต่ละแถวก็จะมี4ที่นั่ง คือที่นั่ง A B C D A จะติดหน้าต่างด้านซ้าย และ D จะเป็นที่นั่งที่ติดหน้าต่างด้านขวา นั่นหมายถึงว่าใน1แถวเนี่ย ที่เป็นแถวแนวนอน ก็จะมีที่นั่ง A B ทางเดิน แล้วก็ C แล้วก็ D นะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่จองไว้ก็จะเป็นที่นั่ง 6B ก็คือได้นั่งแถวตอนลึก เป็นแถวที่6 แล้วก็เป็นที่นั่งที่อยู่ติดกับทางเดินช่องกลาง นั่นก็หมายถึงว่าด้านหลังเราก็จะมีที่นั่งอีกที่หนึ่งคือที่นั่งที่7 ตอนขึ้นไป นั่งที่นั่งที่จองไว้ ก็ด้วยความที่เพลียค่ะ เพราะว่า ไปเช้าเย็นกลับก็นอนหลับค่อนข้างเร็วเลย เพราะเหนื่อย หลังจาก สอบเสร็จเนี่ย มันด้วยความที่ไม่ชินทาง เครียดกลัวหลงทางด้วย ด้วยความที่ไม่ใช่คนกรุงเทพแต่กำเนิด ก็ หาวิธีว่ายังไงก็ได้ให้เดินทางถึงหมอชิต โดยที่ไม่หลง แล้วก็ไม่ตกรถทัวร์ที่จองรอบไว้นะคะ ขณะที่นอนก็รู้สึกว่า มันเหมือนนอนไม่ค่อยสบายตัว ก็รู้สึกตัวบ่อย เพราะว่าเก้าอี้โดยสารเนี่ยมันปรับเบาะเอนได้ก็จริง แต่มันนั่งไม่สบาย เพราะว่ามันไม่ได้แบบ ปรับได้แบบนอนราบแบบ180องศา เพราะว่ามันมีผู้โดยสารข้างหลัง เพราะว่าถ้าเรานอนเอนมากเกินไปก็จะทับเขา ดังนั้นเราจะปรับเอนได้ ประมาณระดับหนึ่ง ประกอบกับแอร์ ในรถโดยสารเนี่ยเปิดเย็นมากเลย มีผ้าห่มที่ให้บริการก็จริงแต่ก็เป็นผืนที่บางเลย บางมากๆ ก็ต้องขดตัวอยู่บนเก้าอี้ตลอดการเดินทาง ก็รู้สึก ตัวนะคะว่า กึ่งหลับกึ่งตื่นไปตลอดทางว่ารถทัวร์ก็ขับออกจากหมอชิตแล้วก็ขับไปเรื่อยๆ จนสักประมาณ เที่ยงคืน ก็มีการจอดที่ด่านตรวจจังหวัดนครสวรรค์ ตอนนั้นก็งัวเงียค่ะ ไม่ตื่นเต็มที่ ได้ยินเสียงคนขับบอกว่า เชิญขึ้นรถครับผม เจตนาคนขับคือเชิญตำรวจ ที่อยู่ตรงด่านนั่นแหละขึ้นมาตรวจ แต่ไม่ได้ระบุว่าเชิญใครขึ้นมาบนรถ เพราะ ตำรวจอาจจะมีการขอตรวจบัตรคนที่ขึ้นรถทัวร์ ซึ่งจริงๆก็ไม่ทราบเหตุผลหรอกนะคะว่า เขาตรวจไปเพื่อทำไม เพื่ออะไร ก็คาดเดาเองว่าจับคนหนี เข้าเมืองหรือเปล่านะ แล้วตัวเองก็ด้วยความที่งัวเงียก็ไม่แน่ใจว่าได้ยื่นบัตรให้เขาตรวจหรือเปล่า เหมือนหลับๆตื่นๆอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าตำรวจลงไปตอนไหน แต่ก็ยังรู้สึกว่า มีใครสักคนยืนอยู่ข้างที่นั่งที่ตัวเองนั่งอยู่ ตอนนั้นก็ลืมตาได้ไม่เต็มที่ ก็คิดว่ารถก็ออกแล้วแหละ สงสัยคุณตำรวจที่ยืนอยู่ข้างๆยังไม่ลง เพราะอาจจะขอติดรถไปลงด่านต่อไป แน่ๆเลย ด้วยความง่วงก็เลยทำให้ไม่ได้สนใจอะไรต่อ คิดแค่ว่าช่างเขาเหอะ แต่แปลกที่พยายามจะพลิกตัวบนที่นั่ง แต่ขยับไม่ได้ เหมือนโดนตรึง ด้วยเงาที่ยืนจ้องข้างๆที่นั่งนั่นเอง ก็เลยรู้ทันทีว่าคงไม่ใช่คุณตำรวจแล้วล่ะ แต่น่าจะเป็นบางอย่างที่ไม่ใช่คน ตอนนั้นบทสวดมนต์อะไรที่นึกได้ก็ท่องหมดเลยค่ะ วนๆไปซ้ำๆ ผิดบ้างถูกบ้าง แต่ก็ขยับไม่ได้สักที จึงนึกถึงแม่ให้ช่วย นึกถึงบุญคุณแม่ ก็หลุด แล้วก็ขยับได้ แต่ด้วยความที่เหนื่อยล้า ก็งีบต่อจนประมาณ ตีสอง ที่รถทัวร์จอดพักที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง แถวแถวกำแพงเพชร เพื่อเชิญผู้โดยสารลงไปทานข้าว ที่เป็นบริการของรถทัวร์โดยสารนั่นเอง ก็ด้วยความง่วงอะค่ะ จึงตัดสินใจจะไม่ลงจากรถ เพราะว่ายังไม่หิว ขอนอนต่อจะดีกว่า ตอนนั้นก็ได้ยินเสียงผู้สูงวัยที่นั่งแถวที่7ด้านหลังของเรา คุยกันเป็นเสียงของคุณป้ากับคุณลุงหยอกกัน หัวเราะคิกคัก จำไม่ได้แล้วค่ะว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันบ้าง ที่จำได้ก็คือ เป็นคู่รักสูงวัยที่ดูรักใคร่กันมาก เลยหันไปมองแล้วยิ้มให้ทั้งคู่ สามีภรรยาสูงวัยนั้น แล้วก็พูดว่า คุณลุงคุณป้า ไปเที่ยวเหรอคะ ทั้งคู่ก็ตอบว่าใช่ เราก็พูดต่อว่า อุ๊ยน่ารักจังเลยค่ะ รักกันจนแก่เฒ่าแล้วก็ พากันเที่ยวด้วยดีจังเลย คุณลุงคุณป้าพยักหน้า แล้วยิ้มตอบเรา แต่ก็แปลกที่หันไปสบตากัน แล้วก็ยิ้ม เราหันหน้ากลับมา แล้วก็นอนต่อ พอผู้โดยสารขึ้นรถมาครบ แอร์บัส นับจำนวนผู้โดยสาร ให้ตรงกับจำนวนที่ตอนขึ้นมาจากหมอชิดแล้วเนี่ย รถทัวร์โดยสารก็ออกเดินทางต่อสู่ภาคเหนือ ประมาณ ตีห้า พอรถใกล้ถึง รถทัวร์ก็มีการเปิดไฟ เพื่อปลุกผู้โดยสารก่อนถึงจุดหมาย แจกน้ำ แจกผ้าเย็นก่อนถึงสถานีปลายทาง ตอนรับผ้าเย็นก็หันไปยิ้มให้กับคุณลุงคุณป้า ที่นั่งข้างหลังเรา ก็ปรากฏว่าพอหันไปปุ๊บ หลังเบาะที่เรานั่งจริงๆมีผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ เราก็หันไปถามว่าขึ้นตั้งแต่ต้นสายไหมคะ ทั้งคู่ก็ตอบว่าค่ะ แล้วก็ทำหน้างงๆก็คงสงสัยแหละว่าเราถามไปเพื่ออะไร เรารีบบอกไปว่า ถ้าเมื่อคืนปรับเก้าอี้เยอะไปต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีไปสอบมา ก็เลยง่วงมากอะค่ะ อาจจะแบบไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ เพราะว่าที่เราถามซ้ำไปอย่างนั้นเพราะ จะได้คลายความสงสัยว่าคุณลุงกับคุณป้าที่เราคุยด้วยเมื่อคืนตอน 2:00 นนั้นไปไหนซะละ ก็คงได้คำตอบชัดเจนแล้วว่า ทั้งคู่น่าจะไม่ใช่คน พอถึงปลายทาง ก็หารถต่อเข้าบ้าน ถึงบ้านก็นอนต่อแบบมาราธอนเลย เมื่อยจากการขดตัวบนเก้าอี้ตลอดทั้งคืน ประมาณ 9 โมงเช้าก็ตื่นขึ้นมา ทำธุระส่วนตัว ใช้ชีวิตปกติในวันก็ทำกิจวัตรประจำวันไปจนเย็น สมัยนั้น บ้านยังเป็นบ้านไม้ ชั้นบนส่วนชั้นล่างตอนแรกก็เปิดโล่งอยู่ แต่พอพ่อ ต่อเติมก่ออิฐ บล็อกขึ้นมาปุ๊บ ให้เป็นห้อง ใช้งานคือทำคอมพิวเตอร์ คืนนั้นก็เลยไม่ขึ้นไปนอน ที่ห้องนอนชั้นสองของตัวเอง แต่นอนที่ห้องคอมที่ต่อเติมนั้นล่ะค่ะที่อยู่ชั้นหนึ่ง ซึ่งในห้องนั้นน่ะ มันมีขื่อขวางกลางห้องอยู่ ด้วยความง่วง ก็นอนไปโดยไม่สนใจว่า นอนขวางขื่อไหม นอนไปได้สักเที่ยงคืนกว่าก็ได้ยินเสียงเหมือนคน เคาะประตู ก๊อกก๊อก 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 ที่หน้าห้องคอมชั้นหนึ่งนั้น ด้วยความง่วง ก็พูดขึ้นมาประโยชน์หนึ่งว่า เสียงอะไรวะ เท่านั้นเองค่ะ ก็มี ศพ ที่ห่อด้วยผ้าสีขาว มัดตราสังเรียบร้อยแล้ว ในมือก็ถือดอกบัวอยู่ ในท่าพนมมือ มีดอกบัวอยู่หนึ่งดอกธูปเทียน มีสายสิญจน์สีขาวมัด พันรอบมือของร่างร่างนั้น พอเห็นดังนั้น ก็ดิ้นสุดแรงเกิด บทสวดมนต์ก็สวดผิดๆถูกๆนานมากกว่าจะหลุด พอหลุดได้ก็วิ่งขึ้นบันได แต่เผอิญว่าตอนนั้นมันเป็นบันไดบ้านไม้นะคะ พอลงน้ำหนักแรงๆเนี่ย เสียงบันไดมันก็ดังตึ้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 ง แล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องนอนตัวเองที่อยู่ชั้นสองแทน แถมด้วยการเปิดปิดประตูกระชากด้วยความกลัว ห้องนอนเราอะนะตอนนั้นคือติดกับบันไดที่วิ่งขึ้นมา ส่วนห้องแม่กับพ่อจะอยู่ถัดไปอีกสองห้อง เสียงแม่ตะโกนขึ้นมาถามว่าเป็นอะไร เราก็ตอบ เปล่าจ้า เพราะว่าจำได้ว่าแม่สอนว่ากลางคืนน่ะถ้ามีเสียงอะไรแปลกๆอย่าทัก ไม่งั้น ผีจะเข้าบ้านหรือจะโดนผีอำได้นะ เราก็เลยตอบไปว่า ไม่มีอะไรดีกว่า จากนั้นก็โดดขึ้นเตียงไหว้พระ สวดมนต์หลับไปอีกที ก็ไม่รู้ว่าตอนไหนเลยจนกระทั่งเช้าตื่นขึ้นมา แม่ก็ถามอีกครั้งว่า เมื่อคืนน่ะ เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรเล่าสิ ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วก็บอกว่าจำที่แม่สอนได้แม่บอกว่า อย่าทักอะไรตอนกลางคืน แม่ก็เลยบอกว่า อ่ะหลังฟังเรื่องเล่าของเราแล้วนะ รู้ไหมว่าตอนที่เราวิ่งขึ้นมาเนี่ย บนบันไดบ้าน ก็มีเสียงเสียงหนึ่งซึ่ง บินมาชนกับหน้าต่าง ข้างที่แม่นอนอยู่ ดังปั้งเหมือนกัน แม่บอกว่าเขาก็คงตกใจหนีเราเหมือนกันคือต่างฝ่ายต่างตกใจ แล้วบินมาชนหน้าต่าง แม่เองก็เลยตกใจตื่นเช่นเดียวกัน เราก็ถามว่า แล้วเทพที่แม่ทรงอ่ะ ทำไมเขาให้เข้าบ้านได้ล่ะทำไมตาเขาไม่ไล่ แม่ก็ตอบว่า เมื่อคืนน่ะ มันวันศีล วันศีลภาษาเหนือก็คือวันพระนั่นเองค่ะ มันเป็นวันศีลนะลูก เปิ่นบ่อยู่เปิ่นไปฟังธรรมที่วัด ก็แปลได้ว่า ท่านที่เป็นเทพที่แม่เป็นร่างทรงอยู่ท่านไม่อยู่ค่ะ ท่านไปฟังธรรม วันพระนั่นเอง เป็นการเห็นผีที่ข้ามคืนข้ามวันกันเลยทีเดียว นับตั้งแต่คนขับรถเรียกตำรวจขึ้นรถแล้วไม่ได้ระบุชื่อ แต่มีเงาดำอย่างอื่นขึ้นมาด้วยแทน จนโดน อำบนรถทัวร์โดยสาร แถมตัวเองก็ยังไปทักผีคู่ภรรยาสูงวัยอีกด้วย นั่นอาจจะเป็นเพราะดวงจิตต่างๆที่เห็น หรือรับรู้ว่าเราเห็นผี หรือคลื่นตรงกันก็เลยตามถึงบ้าน ดังนั้น เวลาผู้ฟังไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม ถ้าเรียกเพื่อนขึ้นรถ หรือเรียกเพื่อนกลับพร้อมกันให้เอ่ยชื่อนะคะ และเมื่อถึงบ้านให้บอกเจ้าที่ว่า ใครที่ตามมา ไม่ให้เข้าบ้านนะ น่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับการเห็น ผีที่ไม่รู้ว่า จะจัดการยังไงในตอนนั้น กรรมเล่าเรื่องวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า